ต่อไปเราก็จะอ่าจะทำไงครับเราก็ไปที่ตัวนี้เลยนะครับ เข้าไปที่ตัวนี้นะครับ เราก็มาดูสีกันปุ๊บนี่บริเวณนี้ครับ เราก็จะไปทำสีให้เขานะครับ เราจะเอาสีอะไรมาทาแล้วครับ เป็นสีไม้แบบนะครับ อาจจะเป็นสีของไม้นะครับ ผมจะไปที่ wood นะครับเออไม้เอ่ยอ่าตัวนี้อาจจะเลือกที่ wood ก็ได้ครับ เป็น wood อ่าเป็นไม้แบบนะครับ ไม้แบบผมก็จะไม้แบบไม้กระดานแบบนี้นะครับอ่าลองดูที่ว่าหมายเลขแบบมันคือ wood v veneer ศูนย์สอง ผมก็ไปเลือกไม้แบบแล้วก็ไปกดตัวนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ wood ตัวไหนเอ่ยไปที่ wood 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 อ่า wood veneer ตรงไหน เราก็ไปดูมีไหมมีไหมอ่า wood อ่าผมเห็นแล้วเมื่อกี้แวบๆอ่าเป็น wood อ่าเป็น wood wood สักครู่นะครับอ่ามองไม่เห็นนะครับอ่าเป็น wood นี่ตัวนี้ปั๊บอ่าเป็นเป็นตัวนี้นะครับเราก็คลิกบริเวณนี้แล้วก็คลิกบริเวณนี้แล้วก็กด apply เขาได้เลยนะครับได้เลยนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นคอนกรีตอ่าคอนกรีตผมก็จะเอาตัวนี้เป็น advanced อ่าตัวนี้เป็นอาจจะคอนกรีตประมาณอ่าตอนนี้อ่าตัวนี้ polish concrete ผมก็ไปเลยเป็นตัวนี้นะครับ กดกดดูให้เขาถึงจึงนึงอ่าแล้วกด บี หนึ่ง แล้วกดไปที่อ่าไปที่ polish นะครับ ไปที่ polish ตัวไหน polish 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 อ่าไปที่ polish นะ polish ครับอ่าไปที่ polish ตรงไหนเอ่ยผมตาไม่ค่อยดีนะครับอ่า polish นี่ครับคอนกรีตเนี่ย polish concrete เรากดคลิกอีกหนึ่งครั้งแล้วก็กดลูกศรแล้วก็กดโอเคเขานะครับ ส่วนตัวนี้อาจจะเป็น lean อ่า lean อาจจะหยาบหน่อยอ่าตัวนี้ก็เป็นอ่าคอนกรีตตัวนี้นะครับเดี๋ยวก็ไปที่ตัวนี้ก็ดูดดูดอีกทีหนึ่งปั๊บนะบริเวณนี้เราก็มาที่ไหนครับ มาที่บริเวณนี้ก็ไปที่ตัว C นะครับ เราก็ไปหาตัว C นะครับที่คอนกรีตตัวนี้แล้วก็กดคลิกเขาหนึ่งครั้งแล้วก็กดนี่ครับกด edit ให้เขานะครับ ตัวนี้เป็นทรายใช่ไหมแล้วก็ไปที่ตัว landscape land ตัวนี้เราก็เอาทรายตัวนี้เข้ามาใส่นะครับ อาจจะทรายละเอียดหน่อยบริเวณนี้ครับทรายนะทรายละเอียดไหมถ้ามันไม่ละเอียดพอเราก็สามารถปรับปรับปรับได้นะครับ ปรับได้เดี๋ยวกันเล็ก ๆ ตัวนี้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวปรับนะครับ ตัวนี้ก็จะอยู่ที่อะไรอยู่ที่สักร้อยอ่าเห็นไหมครับ ปรับความละเอียดได้บริเวณนี้นะครับ แล้วเราก็ไปดูนะครับ มีเป็น ground cover แล้วก็กดไปที่ตัวนี้ก็ดูดก่อนจวบหน่อยครับนี่ครับแล้วนี่ก็ไปที่ ground ตัว G นะครับตัว G จอ E ground cover นี่ครับแล้วก็ไปกดที่แล้วก็คลิกหนึ่งครั้งแล้วก็กดนี่ครับบริเวณนี้แล้วก็กด edit นะครับนี่เรียบร้อยนะครับผมอ่ะเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้เราก็สามารถที่จะลอง assembly ก่อนนะครับหนึ่งครั้งเปิดดูดิดูดจวบเลยปุ๊บเนี่ยลองดูดูแล้วก็ลองลองลองลากดูนะครับลากดูอ่ะไม่มาใช่ไหมไม่มาปุ๊บระเบิดหนึ่งครั้งเลยบึ้มปั้มไปนะครับ explode ไปแล้วก็กด auto ใหม่ก็ได้นะครับ auto อีกรอบหนึ่งนะครับนี่เรียบร้อยมาแล้วครับสีมาแล้วแล้วก็ดึงเลยตึ๊ดนี่เราก็จะคลิกตัวนี้นะครับคลิกสมมติผมคลิกตัวนี้แล้วผมก็กด assembly นะครับลองดูให้ตัวนี้ทำถ้าเกิดเราทำแล้วไม่ทำนี่เรากดนี้ได้ไหมกดได้ไหมกด yes เข้าไปเห็นไหมครับได้ครับเห็นไหมกดจากไอตัว โปรไฟล์ธรรมดาให้เป็นโปรไฟล์แบบมีสีสันหน่อยนะครับเนี่ยเราก็อาจจะกดเดี๋ยวผมขอกลับไปนิดนึงแล้วก็กดย้อนกลับไปนิดนึงอ่าไปนิดนึง นี่ก็ได้ครับ ไปปุ๊บผมก็กด กดนิดนึงนะปุ๊บอ่าตัวนี้ก็มากดตัวนี้บริเวณนี้กดแล้วก็กด ลูกศรนี่ครับเห็นไหมให้เขาเป็น auto assembly ทั้งหมดเลยก็กดนี่เขาบอก yes เลยเป็นเปลี่ยนโปรไฟล์ใช่ไหมอ่าแล้วได้เลยครับ แล้วเวลาเราคิดงานแล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปผมก็จะทำวิธีการคิดให้นะครับ ว่าจะคิดแบบไหนเป็นกี่ตารางเมตรอะไรยังไงนะครับนะอ่านี่เป็นปึ๊บแล้วผมก็กด auto assembly ตัวนี้ก็กด yes เข้าไปนะครับ วิธีการคิดเนาะสมมุติว่าทั้งหมดเป็น บี หนึ่ง หมดเลย สมมุตินะอ่าอาจจะเป็น จี บี ก็ได้อะไรต่างๆอ่ะตัวนี้ทั้งหมดเลยนะครับปึ๊บปึ๊บอ่าง่ายๆเนาะกดลูกศรแล้วก็ทีเดียวแล้วกดเรียบร้อยครับเห็นไหมมันก็จะมีไม้แบบมีลีนมีอะไรมาหมดเลย วิธีการคิดก็คิดทีเดียวแบบง่ายๆนะครับผมนะเดี๋ยวไปต่อคลิปต่อไปครับ